แมนไปหาเธอหรอก
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
พี่แมนจะต้องเป็นของฉันคนเดียวเธอกับยายเจนนี่อย่าได้หวัง
ชื่อมีนะคะ
อยากเล่นเกมอะไรครับ
อยากเล่นออบบี้สี่คนค่ะ
ยายมีนาไม่ต้องเล่น
ใช่ค่ะ เพราะเป็นส่วนเกิน
งั้นเล่นเลยครับ พี่ชื่อพี่แดนนะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่เล่นกับพวกนางล่ะคะ
พี่ตั้งใจเข้าเกมมาหามีนาครับ จำพี่แดนคนขี้น้อยใจไม่ได้แล้วหรอ
แต่พี่ไปเรียนต่างประเทศไม่ใช่เหรอ เมื่อวานป๊าป๊าก็เล่าให้ฟัง ว่าพี่จะกลับมาเมื่อวานนี้
ป๊าป๊าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ตอนที่ป๊าป๊าของเราไปดูธุรกิจที่ต่างประเทศ พี่ยังไปกินข้าวด้วยอยู่เลย
ป๊าป๊าก็เล่าให้ฟังค่ะ ไม่คิดว่าพี่จะกลับเร็วขนาดนี้
งั้นพี่ขอเรียกชื่อเดิมได้ไหมยายตัวเล็กของพี่
หนูโตแล้วนะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ได้แล้ว
พี่ชอบชื่อนี่ของพี่เดี๋ยวพี่น้อยใจนะ ตามใจพี่เถอะครับพรุ่งนี้บอกป๊าป๊านะว่า พี่จะไปกินข้าวและคุยงานด้วย
ได้ค่ะพี่
ทำไมพี่แดนไม่เข้าเกมคะ
แกไม่ให้พี่แดนเข้าเกมใช่ไหม
แกมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับพี่แดน
พวกเธอสองคนนี่สงสัยความบ้าเข้าตา
เธอว่าพวกฉันบ้าผู้ชายเหรอ
พี่แดนดูยายมีนาสิคมันว่าพวกหนู ฉันไม่ได้เข้าข้างมีนานะ ฉันยังไม่เห็นมีนาว่าพวกเธอเลย
วันเสาร์นี้วันเกิดเรานะ เราชวนพวกเธอไปที่บ้านเรานะ
ใครอยากไปบ้านจนจนยะ
ใช่ฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยวมาตำส้มตำปูปลาร้าให้ฉันกิน
พี่ขอไปด้วยนะครับ พี่ชอบกินส้มตำปูปลาร้าครับ
เราก็อยากไปอาพี่แดนหนูไปด้วยนะคะ
ได้สิงั้นจะเตรียมบัตรเชิญ2ใบนะ
วันเกิดคนจนจนทำไมต้องใช้บัตรเชิญด้วย
แต่ถ้าใครไม่มีบัตรเชิญก็เข้าไม่ได้นะ เข้าได้เฉพาะคนจนจนและไม่รังเกียจส้มตำปูปลาร้าเท่านั้น เราไปก่อนนะป๊าป๊าเรียกแล้ว แล้วเจอกันที่งานนะคะพี่แดน
ยายมีนากล้าดียังไงมายุ่งกับพี่แดนฉัน
พี่แดนเป็นของเธอตอนไหนยะ
พวกเราจะจัดการยายมีนายังไงดี
ฉันรู้แล้ววันเกิดยายมีนาต้องจัดการมัน
วันเสาร์
พี่พาหนูมาบ้านใครหรอคะ
ก็บ้านของมีนาไง
พี่รู้จักบ้านของมีนาได้ยังไงคะ
ก็คุณอาเป็นหุ้นส่วนบริษัทของเราที่อยู่ต่างประเทศไงจำไม่ได้หรอ บ้านหลังนี้เธอก็มาตอนเด็กๆไงยังวิ่งเล่นกับมีนาอยู่เลย แล้วนี่ก็ของขวัญวันเกิดของมีนาคุณพ่อมีนาซื้อให้ไง
ผู้หญิงที่พี่พูดถึงก็คือยายมีนานี่นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป